อุณหภูมิการลงทุนวันนี้นะคะคงต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีๆมากๆเลยนะคะสำหรับนักลงทุนแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือมีหุ้นรายตัวที่น่าสนใจ
ครับ ใช่ครับ อืม
มากไปกว่าเดิมนะคะคือเราจะเห็นปรากฏการณ์คือธุรกิจการเงินค่ะผันตัวเองไปสู่พวก Finance Digital มากขึ้น
ครับ
และที่สร้างปรากฏการณ์มากที่สุดก็คือตัว Eastspring หรือ XPG นั่นเองแต่คราวนี้มันมีการไปมองถึงผู้ถือหุ้นของบริษัทหนึ่งนะคะพี่เอก
ครับ
KTC ค่ะเมื่อวานนี้ถ้าใครเห็นรายการ Big Lot ของ KTC เนี่ยจะบอกโอ้โหมันเยอะมาก110ล้านหุ้นที่ราคาประมาณ74บาท
ขาย คือราคาต่ำกว่าราคาตลาดของวันก่อนเยอะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
พอไปไล่ดูเนี่ยก็มีการดูว่าเอ๊ะใครเป็นคนขายปรากฏว่าเปิดเผยรายชื่อมาแล้วคือคุณมงคลประกิตชัยมงคลนะคะ
ครับ อืม
บอกว่าท่านนี้นะคะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่เติบโตปั้นพอร์ตตัวเองไปพร้อมกับ KTC เป็นนักลงทุนที่ต้องบอกว่าสร้างพอร์ตระดับหมื่นล้านจาก KTC ได้แต่คราวนี้ทำไมขายซะแล้วถ้าเราเห็นจากราคาหุ้น
ครับ
KTC พี่เอกขอราคาหุ้นมาดูหน่อย
เข้าไปดูเลยฮะในราคาที่เป็นกราฟดูโดยเทรนด์แล้วครับจริงๆ
ค่ะพวก
KTC ขึ้นมาตลอดนะ
ใช่ค่ะมันมีช่วงจังหวะที่ KTC ขึ้นมาก่อนที่ราคามันจะย่อลงไปคือ80กว่าบาทนะพี่เอก
เนี่ยเห็นไหม สูงสุดเนี่ยนะ
ค่ะ
84 บาท 75 สตางค์ในรอบล่าสุด
ได้ค่ะแล้วพอมีข่าวปุ๊บก็ย่อลงมาแต่ตอนนี้อาจจะขึ้นมาแล้วบ้างนะคะแต่ต้องบอกว่าภาวะที่มันมีการขายออกมาแบบนี้เนี่ยมันเลยมีความแพนิคเกิดขึ้นในช่วงเมื่อวานนี้
แน่นอนคือคุณเอาง่ายๆคนที่เคยทำให้
<laughs> ค่ะ
KTC ซึ่งมีความชำนาญและมีความ
ค่ะ
รู้ทางด้านการเงินและตลาดหุ้นดี
ค่ะ
ย้ายไปลงทุนอีกที่แล้วคุณเป็นนักลงทุนคุณจะคิดยังไงเอาง่ายๆเลย
ความจริงคุณมงคลแกเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะพี่เอก
นั่นคือคุณมงคลแต่คุณอย่าลืมว่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
KTC คนที่ดูแลคนที่เป็นตั้งแต่ MD จนถึงเป็น Head สูงสุดเนี่ยคือคุณละเทียนคุณหมอละเทียนถูกไหมแล้วตอนนี้คุณหมอละเทียนย้ายไป
ค่ะ อ๋อถูกต้อง แต่ค่ะ
XPG ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปเขาก็รู้อยู่แล้วแล้วเห็น Big Lot ที่ราคาต่ำกว่าตลาดผมไม่แปลกใจที่เมื่อวานราคาลงมาก่อน
ทั้งที่พี่นาเทียนก็ยังไม่ประกาศลาออกจาก KTC นะพี่เอก
คือคนมันคุยรู้กันอยู่แล้วคุณต้องเข้าใจนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เหมือนเวลาคุณลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดหุ้นตัวไหนที่เจ้าของถือเยอะเขาจะชอบเห็นไหมตอน
ค่ะ ค่ะ
hearing ที่กลต. hearing ตลาดหลักทรัพย์ hearing ล่าสุดนะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าจะเปลี่ยนการคำนวณดัชนีใหม่คนยังไม่เห็นด้วยเลย
ค่ะ
เขาคิดว่าไอ้หุ้นที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยก็คือหุ้นที่คนเขาไม่เอากัน
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยเวลาคนเขามองอย่างนี้เนี่ยเขาก็มองถึงการเปลี่ยนแปลงสิ
ค่ะ
คนละเรื่องกับเทรนด์ธุรกิจนะแต่คนเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ากลุ่มเงินจากที่เดิมจะย้ายไปที่ใหม่แปลว่าที่เดิมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดโอกาสในการเติบโตมันต้องน้อยกว่าที่ผ่านมาหรือไม่
อืม ค่ะอันนี้เป็น question ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับหุ้น KTC นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าพอไปที่ใหม่คนก็ไปฉายแสงที่ทางด้าน
ครับ
Xpring นี่แหละค่ะว่าความน่าสนใจอะไรบ้างหรือเปล่าที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าการขายของคุณมงคลนะคะมีการจับโยงกับหุ้นตัวนี้เนื่องจากว่ามีรายชื่อไป ซื้อหุ้นเพิ่มทุนของ XPing ไว้
แล้วคุณดูเมื่อวาน
แล้วถึงช่วงจังหวะที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มทุน
ใช่ เมื่อวาน
ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าพี่เอก
คุณดูสิเมื่อวาน KTC เมื่อวานลงวันนี้แท่งเขียวยาวเลยของเมื่อวานของ
โอ้โหนี่ พี่เอก
XPing
อันนี้เป็นลาดป่ะคะพี่เอกน่าจะเดี๋ยว
อ๋อโทษครับโทษครับ
เป็น XPing วันนี้คือเกือบจะไป9 บาทแล้วพี่เอก
XPing เนี่ย
นี่
ก็
คือจุดตรงนี้ไม่รู้พี่เอกลองอธิบายหน่อยเพราะว่าการเข้ามาของคุณละเทียนการจับมือกับแสนสิริแล้วล่าสุดมีนักลงทุนรายใหญ่นะคะจาก KTC โยกพอร์ตตัวเองซึ่งตอนนี้ข่าวยังไม่ confirm แต่ว่าน่าจะเป็นไปตามลือแน่ๆนะคะไปที่ XPing นั่นหมายความว่าหุ้นตัวนี้มันกำลังทำอะไรกันอยู่
คือหลักการเงี้ยคุณเอาตั้งแต่ตั้งชื่อบริษัทเดิมชื่อบริษัทชื่ออะไร
ชื่อบร KT ไม่ใช่ค่ะซีมิโก้แคปิตอลค่ะ
เซมิโก้ แล้วคำว่า Xpring เนี่ยย่อมาจากอะไรรู้ไหมผมเพิ่งรู้เมื่อวาน
อะไรคะ
exponential คือเวลาเรานับเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องของการ
อ๋อ
ดูเส้น moving average หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมี
ค่ะพี่เอก
simple simple ก็คือนับเท่าๆกันทุกอัน
ค่ะ
เช่นโดยปกติคุณโต 10 ก็ไปโต 20 นะแล้วมันมีการนับอีกหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเขาเรียก
ค่ะ
exponential
โอ้โห
ไอ้นี่ exponential แล้วเพิ่มสปริงอีกอ่ะ
<laughs> ไม่ได้หมายถึงราคานะไม่ได้พูดถึงราคานะ
ไม่ได้พูดถึงราคาเอาตั้งแต่ตั้งชื่อก่อนแล้วคุณคิดว่าคนที่เขาตั้งชื่อเนี่ยเปลี่ยนชื่อเนี่ยใครมีสิทธิ์เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ ก็ต้องเป็นผู้บริหารที่มีหุ้นใหญ่
เจ้าของหรือผู้บริหารระดับสูงนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนชื่อคุณไปดูเลยตั้งแต่วันเขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่ว่าจะเรื่องของตัวเงินไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรทางนักทุนรายใหญ่
นั่นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าแนวคิดเรื่องของเงินดิจิตอลมันก็เป็นคำตอบมาถึงวันนี้
ต้องบอกว่าเกมนี้ยังไม่จบนะความจริง XP มีอะไรที่เราต้องคุยกันอีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าราคามาขนาดนี้อาจจะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะมีการพูดเหมือนกันว่าหุ้นตัวนี้
ครับ
อาจจะเป็นของใหม่แต่ว่าต้องมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างและการลงทุนเนี่ยคุณจะต้องมีจุดน่าสนใจในการดูอะไรเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวยังมีรายใหญ่ยังมี block trade ยังมีการลงทุนอื่นๆอีกพี่เอก
ถูก คือมันมีทริคนิดนึงก็คือไอ้ข่าวที่ออกมาเปิดทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้ง KTC ทั้ง
ค่ะ
XPring ทั้งอะไรเนี่ยอย่างน้อยมันจะสงบชั่วคราว
ค่ะ
นะครับเช่น KTC ใครที่กลัวมันจะลงไปแรงอีกเยอะๆมันอาจจะไม่แรงลงไปแรงชั่วคราวนะครับไปว่ากันเทรนในระยะกลางว่าจะเอาอยู่ไหมส่วน
ค่ะ
XPring ก็เหมือนกันเทรนที่มันขึ้นมาตลอดคุณดูวันที่เริ่มขึ้นดิเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวนะตรงนี้กี่บาทพี่เอกไม่ถึง3
กี่วันอ่ะ
บาทแล้วเนี่ย
คือจุดเริ่มขึ้นเนี่ยประมาณบาทหนึ่งเอาแบบคร่าวๆนะ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เอง
ค่ะ
และนี่กี่เดือนเองอ่ะแล้วคุณดูราคาล่าสุดวันนี้ประมาณสัก8.60 บาทแล้วราคาณปัจจุบัน
ค่ะ
กี่เท่าไม่ต้องพูดถึงนะไอ้ประเภท3เด้ง5เด้งนี่ชิดซ้ายเลย
ใช่ค่ะ
นะครับและระยะเวลารวดเร็วด้วยเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือระยะสั้นข่าวพอออกมาหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เอาแล้วค่ะ ค่ะ
มันคงจะสงบชั่วคราวมันคงจะสงบชั่วคราว
ค่ะ ก็อันนี้เป็นมุมมองนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้แต่ความจริงเนี่ยใครที่ลงทุนอาจจะต้องศึกษารายละเอียดของธุรกิจเขานะอันนี้เป็นพื้นฐานปกติเลยนะคะ
ใช่ครับ